สวัสดีครับ EddieR วันนี้mission ของเราจะไปเอ่อโซโนมาไป Russian River แต่ก่อนจะเข้าโซโนมาเราจะไปที่ Ghost Rock I think ถ้าออกเสียงถูก <laughs> ก็ตอนนี้เวลาแปดโมงครึ่งเช้า ความแปลกก็คือเมื่อวานอากาศร้อนมากประมาณร้อยสามแต่พอตื่นเช้าวันนี้ฝนดันตก
อ้าว accident ครับ
ตอนนี้รถชนด้วยเอาไลฟ์เลย
What happened? Oh my god.
อ๋อคนเจ็บด้วยอ่ะ
อือฮะ
อันนี้สดๆเลยอุบัติเหตุก่อนตรงหน้าเราเลยฮะแอร์แบ็กออกมาเลยไม่รู้มีคนเจ็บหรือเปล่า
แรงแรงเพราะฝนเพิ่งจะตกอือฮะ
แรงมาก อ่าฮะตอนนี้ฝนตกถนนมันลื่นมากก็หวังว่าวันนี้น่าจะหยุดเพราะว่าดูในพยากรณ์อากาศแล้วช่วงหลังจากสิบโมงฝนจะหยุดแล้วก็จะมีแดดนิดหน่อยแต่จะประมาณแบบมีเมฆครึ้มๆนะครับเดี๋ยวตามไปดูว่าวันนี้จะจะเป็นยังไงบ้าง
เรากำลังเดินทางขึ้นเหนือจากจุดที่เราอยู่ต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง มุ่งหน้าวันโอวันนอร์ท เส้นเลียบทะเล ถึงตอนเช้าเราจะมีอุปสรรคฝนตกฟ้าคะนอง แต่ผมเชื่อว่าอุปสรรคมีไว้ฟันฝ่า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ
ทางที่เราเข้าไป Groves Beach มันจะเป็นเหมือนฟาร์มฟาร์มคนก็อยู่เหมือนกับ farmer
ไร้สวน
เลี้ยงเลี้ยงสัตว์ปลูกผักอะไรเงี้ยครับแล้วพอมาใกล้จะถึงใกล้จะถึงเอ่อทะเลอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนภูเขาภูเขาแต่วันนี้ไม่รู้จะได้เห็นอะไรบ้างเพราะว่าฝนตกอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่วันนี้แต่เขาบอกว่าตอนเที่ยงมันจะหยุดก็ต้องรอคนมาปักตะไคร้แล้วครับ เดี๋ยวเจอกันครับ บอกอยากให้เอ็ดดี้คุยเยอะๆ ไม่ต้องดูวิวเยอะ เพราะวิวมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก
โอ้อากาศดีแฮะ อืม
ตกลงอยากดูวิวหรืออยากจะฟังเอ็ดดี้ อ๋ออยากดูวิว โอเคครับ จัดให้ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Ghost Rock ที่มันเรียกว่า Ghost Rock ก็คือมันจะเป็นหิน ไม่ใช่ ไม่ใช่ก้อนนี้ จะเป็นก้อนที่อยู่ข้างหลังนึง ข้างหลังเนี่ยฮะ มันจะเป็นเหมือนรูป Ghost เหมือนรูปแกะ หรือแพะในภาษาไทยครับ ซึ่งหาดทรายที่นี่มันก็ดูเป็นเป็นทรายดำๆ มันก็เลยเรื่องปกติของฝั่ง ฝั่ง West Coast อยู่แล้ว ก็แดดเริ่มออกแล้ว เป็นสัญญาณที่ดีว่าวันนี้อาจจะได้วิวสวยๆ กลับไป นี่ก็คงอาจจะหาที่ทานข้าวแถวนี้ ก็อาจจะนั่งแถวชายหาดนี่แหละ ก็ไว้เจอกันต่อ หิวแล้ว ตอนนี้เรามาถึงเมือง เกรนาวิล เป็นเมือง เอ่ออยู่ใน โซโนมา เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมัน คนก็จะมา stop by ที่นี่ เพื่อซื้อของ ช้อปปิ้ง ก่อนที่เขาจะไปกันเอ่อที่บ้านพักกันหรือ hotel อะไรเงี้ย ลองดูว่าเมืองนี้เป็นไงบ้าง
มันเปลี่ยนไปเยอะแหละ
ที่ Garden View เขาจะมี beach ของ State Beach อยู่ข้างในซอยนะครับ คือเวลาถ้าเรา look กันใน Google อ่ะมันจะเลี้ยวเข้ามาข้างในนี้ ตอนนี้เขาเป็นเอ่อ ถ้าข้างจะเข้าไปจอดรถข้างในต้อง เฉพาะ reservation ก็คือต้องจองมาก่อน แต่นี่เราไม่มี reservation เราก็ต้องมาเออออกมาจอดอยู่ข้างนอก
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครึ่งทางแล้วเอ้ครึ่งทางแล้ว
ไงอยากเล่น
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงอะไรจริง อ่ะ
อ้าว ยังไม่ทันห้านาทีเลย
เดี๋ยว
เมย์เคยสูบแล้ว
สูบแล้วแล้วปล่อยลมแล้ว
อ่าฮะ
ทำไมปล่อยไว้เก็บไว้ไว้ เสียดายลม
ล่องตามแม่น้ำลงมาเรื่อยๆ ถ้าตอนเช้าๆ อากาศจะดีมากเลย เพราะเพราะบ่ายๆมันจะเริ่มร้อนแล้ว ตอนนี้ก็มาถึง cabin ที่เราเช่าไปแล้ว คืนนี้สำหรับคืนนี้ ก็ จะให้มาดูวิวข้างนอกก่อนแล้วกัน เพราะว่าข้างในคน กำลังยุ่งเหยิงอยู่เลย อันนี้เป็นข้างนอก วิวสวย เดี๋ยวจะพาขึ้นไปเดินดูชั้นสองครับ ชั้นสองนี่ interesting อยู่ มีสามเตียง แล้วก็ ดูจากตรงนี้มองออกไป ใช้ได้นะฮะ เดี๋ยวจะพามาดูท่าน้ำครับ ท่าน้ำที่ลงไปทู ถึง river ที่นี่ไม่ต้องห่วงครับ เรื่องกิจกรรมทางน้ำเพียบเลย วิวท่าน้ำสวยมาก
ลูกค้าเยอะลูกค้าหิ ทำไม่ทันลูกค้า
Real real
Real blood. Not fake.
See
Uncut.
นี่เรามาแคมปิ้งนะเนี่ย อาหารเหลา
อาทิตย์หน้าลุงจะไปทาโฮนะ เช้าเย็นกลับ
อือหือ
เอาเรือไปลองสนาม
ลุงติดใจ ลุงติดใจเหรอ
ได้ยินไหมครับ ไปอีกแล้ว ลุยต่อ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็แปด เอ่อ ไม่ใช่สิ ตอนนี้สองทุ่มแล้ว หลังจากเล่นน้ำกันมาทั้งวันตั้งแต่ช่วงเที่ยง แล้วก็ทานดินเนอร์เสร็จ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้านอนแล้ว แล้วก็พรุ่งนี้ ถ้ามีโอกาสก็จะถ่ายคลิปมาให้ว่าช่วงเช้าจะเป็นยังไง แต่ว่าไม่แน่ใจเพราะว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะต้องออกไปทำธุระตั้งแต่เช้า ก็ยังไงก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันจนจบคลิป ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าก็ถ้าใจดีก็ subscribe แล้วกดกระดิ่งฝากไปด้วยนะครับ ติดตามคลิปหน้าครับ EddieR สวัสดีครับ